สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง moondragon นะคะ คลิปนี้เราจะมาทำ pick a card นะคะ ในหัวข้อที่ถามไพ่ว่าเขาคิดยังไงกับคุณ คลิปนี้สำหรับคนที่แอบชอบแอบรัก หรือว่าคนที่แอบปลื้มใครคนหนึ่งนะคะ หรือเป็นคนที่มีคนคุยอยู่แล้ว แต่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าไพ่มีอะไรอยากจะบอกคุณบ้างนะคะ เกี่ยวกับสิ่งที่เขากำลังคิดอยู่ในตอนนี้ กองที่1นะคะ อันนี้กองที่2นี่กองที่3นะคะ ให้ทำใจให้นิ่งๆ แล้วก็ใช้ใจเลือกกองสัญลักษณ์ที่ดึงดูดสายตาคุณมากที่สุดมา1กองนะคะ แล้วเราไปสับไพ่แล้วก็ฟังคำทำนายต่อไปกันค่ะสวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองสัญลักษณ์เบอร์1นะคะ ได้ตัว N หรือตัว Z ก็ได้ แล้วก็เป็นตัว P เป็นคนวิ่งนะคะ อันนี้เป็นสุนัขจิ้งจอก สุนัขจิ้งจอก แล้วก็เป็นบ้านกระท่อมในนิทานนะคะ แล้วก็เป็นกล้องส่องทางไกล แล้วก็มาอันนี้เป็นบ้านคนนะคะ บ้านทั่วไปเนี่ย บ้านขึ้นมา2หลังนะ สังเกต แล้วก็มีนกอินทรีนะคะ โอเค แล้วเรามาสับไพ่ โอ้ ลืม มีตัว Y อีกตัวนึงนะคะ ตัว Y ตกมา N P แล้วก็ Y นะคะ เป็นตัวหนังสือที่เกี่ยวข้องกับคุณและเขานะคะ ถ้าใครยังไม่มีคู่นะคะ ให้มองหาตัว N P Y ไว้นะคะ คุณอาจจะได้เจอเนื้อคู่ในสถานที่ที่มีตัวอักษรพวกนี้อยู่นะ หรือไม่ก็เป็นชื่อของเขา ชื่อหรือนามสกุลหรือชื่อเล่นของเขานะคะ King of Swords Devil Seven of Pentacles Eight of Swords ขอปรับมุมกล้อง Four of Swords ตัวเขานะคะ ตัวเขาค่อนข้างที่จะมีความเจ้าชู้อยู่ หรือว่าเป็นคนที่ยังไม่พร้อมจะจริงจังกับใคร เป็นคนที่ใช้ชีวิตเรื่อยๆ ใช้ชีวิตเรื่อยเปื่อยค่ะ ไม่ได้สนใจในการมีชีวิตคู่ หรือยังไม่ได้มองหาใครที่จะมาเป็นแฟนจริงๆจังๆนะคะ เขาก็แค่หาอะไรทำที่ฆ่าความเบื่อไปอะค่ะ เดี๋ยวเรามาดูเพิ่มนะคะ อาจจะเป็นแนวโน้มทิศทางที่ดีขึ้นก็ได้ Ace of Wands Eight of Cups Five of Pentacles Nine of Cups Four of Pentacles ตัวเขาเองอ่ะยังไม่สามารถปลดล็อกตัวเองได้นะคะ ในเขามีเหมือนมีปมมีปัญหาอะไรอยู่นะคะ ที่เกี่ยวกับแม่ของเขาก็ได้นะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีปมในวัยเด็กหรือวัยโตเนี่ยค่ะ เหมือนกับโดนแม่บีบบังคับ อะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ไม่สามารถที่จะเอาตัวเองไปทุ่มเทกับคนอื่นได้ เป็นคนที่ยังไม่พร้อมที่จะเสียสละ ยังไม่รู้จักว่าการเสียสละคืออะไร ยังไม่รู้จักว่า คือยังไม่พร้อมที่จะมีชีวิตคู่นั่นเองนะคะ Nine of Wands Towers The Wheel Ace of Pentacles Five of Swords Ace of Cups Nine of Cups Three of Cups ตัวเขาต้องการแค่ความสัมพันธ์แค่ชั่วคราวนะคะ ยังไม่คิดเลยว่าจะได้ลงเอยกับใคร แต่เขาเองค่ะก็มีคิดถึงอนาคตเหมือนกัน วันที่เขาได้เจอกับใครคนนั้น คนที่สามารถจะเข้ามาอยู่ในชีวิตเขาได้ โดยที่เขาไม่รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่เกินฝัน หรือว่าใครที่เข้ามาอยู่ในชีวิตเขาได้โดยที่เขาไม่ต้องรู้สึกอึดอัด เขาต้องการคนที่จะเข้ามาทำให้ ความสัมพันธ์ของเขากับคนนั้น มีความกลมกลืนเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันเหมือนกับว่าคบกันได้ไม่นาน แต่มีความรู้สึกว่าเป็นครอบครัวเดียวกัน เขาต้องการคนที่มีลักษณะแบบนี้นะคะ สำหรับตอนนี้คนที่เขากำลังคุยอยู่ทั่วไปเขาอาจจะคุยทีละคน แต่ว่ายังไม่มีใครที่เขาจริงจังด้วยในตอนนี้ โอเคค่ะ ก็ประมาณนี้ค่ะ คนที่เขาคุยด้วยแต่ละคนยังไม่มีใครที่เขาจะ คิดว่าตอบโจทย์ในชีวิตของเขา เขากำลังค้นหาไปเรื่อยๆ อย่างไม่มีจุดหมายนะคะ ถ้าเขารู้สึกว่าใครคนนั้นใช่ เขาก็จะหยุดที่คนคนนั้น แต่ณตอนนี้คนที่เขา ได้ดีลด้วยแต่ละคนทุกๆคนที่ผ่านมา ยังไม่มีใครที่ทำให้เขารู้สึกได้ ถึงความอบอุ่น และความที่จะเป็นครอบครัวเดียวกันไม่แยกจากกันอีกในอนาคตอ่ะ เขายังหาคนคนนั้นไม่เจอ โอเคนะคะ เรามาต่อที่กองที่2 สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองสัญลักษณ์เบอร์2ได้ The Wheel ได้ ใยแมงมุมนะคะ หัวสิงโต กรรไกร ได้ โบนะคะ แล้วก็ตัวหนังสือ P อุ๊ย <laughs> P นะคะ แล้วก็ F F D L P F D L นะคะ เป็นอะไรที่บ่งบอกว่า คุณจะได้เจอเนื้อคู่จากตัวอักษรพวกนี้นะคะ ถ้าไปที่ไหนที่ได้เจอตัวอักษรพวกนี้บ่อยๆนะ มีโอกาสเป็นไปได้ ถ้าเกิดไม่ใช่คนที่คุณถามถึงนะ เป็นเนื้อคู่ของคุณ ถ้าเกิดคุณอยากจะเจอเนื้อคู่ให้ดูจากตัวอักษรพวกนี้เป็นหลักนะคะ คนที่ คุณดิวอยู่ด้วยตอนนี้ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน มีคนคุย เขาคิดยังไงกับคุณ Four of Cups Five of Wands The Strength The Tower Five of Swords Four of Cups Nine of Swords The Fool Knight of Wands Ace of Pentacles คนคนนี้นะคะเป็นคนที่ค่อนข้างขยันซื่อสัตย์เป็นคนซื่อๆนะคะแล้วก็ คือเป็นคนขยันทำงานน่ะ แต่ว่าเป็นคนที่ไม่ค่อยมีโชคดวงไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะเหมือนกับทำไปเท่าไหร่มันก็สูญเปล่าทำไปเท่าไหร่มันก็ยังไม่เกิดผลสักทีนะคะ เหมือนกับเป็นคนที่เกิดมาแล้ว ดวงไม่ดีอะค่ะดวง แต่ว่าทีนี้ค่ะ ความที่เขาคนนั้นนะเขาเป็นคนที่เข้าถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นคนที่ เหมือนคอย เคยไหว้เคยขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาก่อนแล้วก็ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะได้ช่วย กำลังจะช่วยต้องพูดว่ากำลังจะช่วย ดลบันดาลกำลังจะช่วยเหลือเขา ทำให้หน้าที่การงานเขา มีโอกาสที่ดีเข้ามามากขึ้น แต่ยังมองไม่เห็นนะคะว่าเขาคิดยังไงกับคุณนะคะ แต่ พลังงานนี้ที่ขึ้นมานะคะ เขาก็อยากจะมีใครสักคนหนึ่งที่เข้ามาจริงจังกับเขาเหมือนกัน จนถึงกับเขาคิดอยากที่จะหาใครสักคนหนึ่งนะคะมาอยู่ด้วยกันแบบลองเทอมกับเขาแล้วก็แต่งงานด้วยกันนะคะ Judgment เขาต้องการคนที่เข้ามาอยู่ร่วมทุกข์ร่วมสุขอยู่ด้วยกันไปจนแก่จนเฒ่าเลย ก็เหมือนกับที่เขาเคยขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้นะคะว่า ถ้าเกิดว่าใครที่มาแล้วคิดไม่ดีกับเขาคิดจะมาหลอกเขา คนพวกนั้นก็จะไม่สามารถเข้ามาอยู่ในชีวิตของเขาได้นะคะคนพวกนั้นก็จะมีเหตุทำให้ เหมือนกับมีเหตุทำให้คนพวกนั้นออกไปจากชีวิตเขาเองโดยที่คนพวกนั้นอาจจะเลิกชอบในตัวเขาไปเลยโดยที่ไม่มีสาเหตุหรือว่าคนพวกนั้นนะคะคือไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นเหตุอะไรแต่มันเป็นเหตุทำให้คนพวกนั้นน่ะ หนีออกไปจากชีวิตเขาโดยที่เขาเองก็ไม่ได้เสียใจอะไรมากมายเท่าไหร่นะคะ เป็นเพราะว่าเขามองหาคนที่จะมาเป็น เป็นสามีหรือเป็นภรรยา แล้วก็อยู่ร่วมกัน สร้างครอบครัว อยู่ร่วมกันไปตลอด ถ้าเกิดใครที่เข้ามาผ่านๆหรือว่าเข้ามาในชีวิตเขายังไม่นาน แล้วก็ยังไม่ได้มีการวางแผนจะสร้างอนาคตที่จริงจังกับเขา เขาเองอะค่ะเป็นคนที่ทำใจง่าย เป็นคนที่ไม่ได้จมปักอยู่กับเรื่องในอดีต เพราะว่าเขาเองก็รู้ตัวเสมอนะคะว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองเขา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่เขาไปขอพรมา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เขาบูชาอยู่ เขารู้ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านกำลังคุ้มครองเขาอยู่อะค่ะ แล้วก็ ใครที่ไม่ใช่จะปัดคนพวกนั้นออกไป ก็เหมือน ประมาณนี้อะค่ะ ส่วนเขาคิดยังไงกับตัวคุณ เขาก็ยังดูเชิงอยู่อะค่ะ เขายังก็คือเหมือนกับที่พูดไปอะค่ะ ก็คือเขายังดูเชิงอยู่ ยังไม่รู้ว่าคุณคือคนที่ใช่สำหรับเขาจริงๆหรือเปล่า หรือว่าคุณน่ะเป็นแค่คนที่ผ่านเข้ามาในชีวิตเขา เขาต้องการที่จะสแกนดูก่อนว่า คุณนั้นจะ มาอยู่กับเขาในลักษณะไหน จะเป็นคนที่เข้ามาอยู่กับเขา ในถาวร หรือว่าจะเป็นคนที่ผ่านมาแล้วก็ผ่านไปเหมือนที่เคยเกิดขึ้นกับเขาในอดีตมาก่อนนะคะ เขาก็เลยยังไม่ให้ใจคุณ 100% ถ้าเกิดใครที่กำลังคุยกับเขาอยู่แล้ว แล้วก็ จีบกันแล้วอ่ะ ประมาณนี้อ่ะ เขาก็ยังเผื่อใจไว้เจ็บเยอะเหมือนกัน เพราะว่าตัวเขาเองก็มีเหตุการณ์ หรือมีอะไร มีเรื่องราวในอดีตที่ผ่านมาหลายครั้ง ทำให้เขาเชื่อว่าโชคชะตาของเขาจะนำพาคนที่ไม่คู่ควร ไม่เหมาะสม แล้วก็ไม่ใช่คนที่เขาต้องการออกไปจากชีวิตเขา ถ้าใครที่ใช่นะคะ จะได้อยู่กับเขา แล้วก็รู้สึกมีความผูกพัน มีความสุข มีความสุขด้วยกันในทางนี้คือมีความสุขทางใจ อยู่ด้วยกันไปคือ ไลฟ์สไตล์แต่ละคน มีความคล้ายคลึงกัน หรือมีการยอมรับซึ่งกันและกันได้ค่ะ มีความชอบไปในทิศทางเดียวกัน มีการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆของแต่ละฝ่ายแต่ละคน แล้วก็มีการ เหมือนปรับปรุงลักษณะนิสัยของแต่ละคนค่ะ ที่มันอาจจะไม่เข้าแก๊ปกัน ปรับเปลี่ยนให้ ลักษณะนิสัยแล้วก็ความชอบของทั้งสองคน มีความคล้ายคลึงกัน แล้วก็อยู่ด้วยกันได้อย่างมีความสุขนะคะ โอเค เรามาดูกันที่กองสุดท้ายค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองสุดท้ายนะคะ กองสุดท้ายได้ตัวอักษรนะ เป็นตัว T ตัว R ตัว X ตัว V แล้วก็ตัว U นะคะ แล้วก็ได้ เป็นดอกกุหลาบ ธนบัตร 100 ดอลลาร์ เครื่องฉายหนัง ได้ ทะเลนะคะ จากสอนทะเล อันนี้เป็น นกฟลามิงโก นกฟลามิงโกหรือว่านกนั่นเองนะคะ ตัวนก แล้วมีตัวอักษรเพิ่มอีกตัวหนึ่งเป็นตัว W หรือใครจะมองกลับหัวนะคะ เป็นตัว M ก็ได้เช่นกัน แล้วก็เป็น UFO นะคะ เดี๋ยวเรามาสับไพ่เพิ่มนะคะ เขารู้สึกยังไง เขาคิดยังไง คลิปนี้สำหรับคนที่เป็นคนโสดนะคะ หรือความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คนมีคนคุย หรือคนเพิ่งคบกัน ตัวอักษรตัวหนังสือนะคะ ให้ดูตัวอักษรนี้ไว้นะคะ แล้วก็สำหรับใครที่เป็นคนโสดนะ ถ้าไปเจอตัวอักษรพวกนี้บ่อยๆนะคะ หรือว่ามันเป็นตัวอักษรที่จะแนะนำหรือชี้บอกทางไปในทางใดทางหนึ่ง ให้คุณได้เจอกับเขาประมาณนี้ค่ะ Eight of Pentacles Ten of Cups Ace of Wands Four of Cups Page of Swords Seven of Wands Nine of Cups The Empress Four of Swords Four of Pentacles คนที่เป็นคนโสดนะคะ หรือว่ามีคนคุย เขาคนนั้น ก็คิดเหมือนกันที่อยากจะเรียนรู้เรื่องราวในชีวิตทั้งหมดของตัวคุณ เหมือนกับตัวคุณเป็นหนังสือเล่มหนึ่งที่เขาไม่เคยเปิดอ่านนะคะ เขาคนนี้ค่อนข้างที่จะเป็นคนที่ มีความคิด ที่ดีนะคะ เป็นความคิดที่บวก เขาคนนี้ค่อนข้างที่จะเป็นคนที่อยากที่จะสร้างครอบครัวกับใครคนหนึ่ง คนที่เขาได้เลือกแล้วให้เข้ามาอยู่ในชีวิต เขาคนนี้นะคะ เป็นคนที่ชอบการเดินทาง ชอบการท่องเที่ยว เป็นคนที่ ชอบแล้วก็สนใจในสิ่งที่แปลกใหม่ที่ยังไม่มีใครเคยค้นพบ หรือถ้าเกิดคนนี้นะคะ เป็นคนที่ ชอบเที่ยว เขาก็จะชอบเที่ยวไปในสถานที่ที่ เป็นธรรมชาติ แล้วก็อาจจะเป็นสถานที่ที่เป็นแบบอันซีน เป็นสถานที่ที่มีคนไปน้อย เป็นสถานที่ที่ค่อนข้างโรแมนติก แล้วเขาคนนี้ก็เป็นคนที่ ชอบสถานที่ที่เงียบสงบนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเพิ่มนะคะว่า เขาคิด ยังไงกับคุณ Ace of Cups Two of Cups แจ๋วเลย เขาคนนี้ The World นะคะ เขาคนนี้ สนใจในตัวคุณมากนะคะ แล้วก็ อยากที่จะสานสัมพันธ์ต่อ เขาคิดว่าคุณคือส่วนหนึ่ง เป็นคนที่ ฟ้า เป็นคนที่จักรวาลส่งคุณมาให้เขา เป็นคนที่ เขาเห็นว่าคุณเป็นคนที่สามารถเข้ามาอยู่ในโลกของเขาได้ เป็นคนที่ เขาอยู่ด้วยแล้วก็มีความสุขนะคะ ไม่มีความทุกข์ ไม่มีความเศร้า เป็นคนที่อยู่ด้วยแล้วสบายใจ คุณนะคะ เป็นคนที่เขาอยู่ด้วยใกล้ๆแล้วเขารู้สึกสบายใจที่มีคุณ แล้วคุณก็ไม่ไปขัดขวางหรือไม่บังคับในสิ่งที่เขาชอบค่ะ คือคุณปล่อยว่าเขาชอบอะไรไม่ชอบอะไร แล้วคุณก็ตามอารมณ์หรือตามใจเขา ปล่อยให้เขาทำในสิ่งที่ชอบ ปล่อยให้เขาไปในที่ที่เขาอยากจะไป คุณทั้งสองคนนะคะ ค่อนข้างเข้ากันได้ดีนะคะ นี่ไพ่ใบนี้ Six of Wands นะคะ คือการมีความสุข การแต่งงาน ความสำเร็จต่างๆนะคะ คุณและเขาก็มีโอกาสเป็นไปได้นะคะ ที่จะสานสัมพันธ์ แล้วในวันหนึ่ง คุณทั้งสองคนจะได้แต่งงาน แล้วก็ใช้ชีวิตคู่อยู่ด้วยกันนะคะ ซึ่งการแต่งงานนั้นนะคะ Page of Wands มันอาจจะยังไม่ใช่ในระยะเวลาใกล้ๆนี้ มันจำเป็นต้องมีการ เรียนรู้ แล้วก็คุณและเขานะคะ ต้อง ไปไหนมาไหนด้วยกันอยู่บ่อยครั้ง มีการปรับนิสัยบางอย่าง ให้เข้ากัน อย่างเช่น ใครบางคนอาจจะ ชอบน้อยใจ หรือว่าบางที การสื่อสารอะไรมันไม่ค่อยลงรอยกัน มันไม่ค่อยลงล็อกกัน แล้วก็เลยทำให้การสื่อสารมันผิดพลาด แล้วก็มีปัญหามานอยกันทีหลัง อะไรประมาณนี้ค่ะ Four of Wands Four of Wands ออกมายืนยันนะคะว่าคุณและเขาจะได้แต่งงานสร้างครอบครัวด้วยกัน อย่างแน่นอนนะคะ ถ้าตอนนี้คุณกำลังดีลกับเขาอยู่นะ เขากำลังคิดที่ จะมีคุณอยู่ในชีวิตเรื่อยๆยาวๆ โอเคนะคะ ขอให้โชคดีค่ะ บ๊ายบาย